สวัสดีคลิปที่2นะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปล้างแอร์ Haier แอร์ Haier ตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นตัวแรกที่ผมมาทำคลิปล้างให้ดูแบบเต็มๆนะครับ วันนี้เราจะทำการล้างแอร์ แบบ full option เลยนะครับ จะเริ่มถอดตั้งแต่ชิ้นแรกที่เป็นคอยล์เย็นจนให้เหลือฟินเปล่าๆของตัว คอยล์เย็นเลยนะครับ บ้านลูกค้าหลังแรกหลังนี้ก็เป็น อาคารชุดนะครับ 3 ชั้น ตัวแอร์จะอยู่ตรงชั้น 2 ครับ จากการรายงานเบื้องต้นพบว่าไม่ได้ล้างมาประมาณ 6 เดือนแล้ว ก่อนเริ่มงานก็เป็นเบสิกนะครับ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกไปเปื้อนบนที่นอนของลูกค้านะครับ เราก็ทำการปูผ้ายางให้เสร็จทั้งหน้างานแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ของลูกค้านะครับ ทำการจัดเครื่องมือนะครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ป้องกัน เราเองนะครับ ที่จะมาทำให้เครื่องมือเราแตกหักได้นะครับ หลังจากการจัดเครื่องมือเสร็จแล้วก็ทำการเปิดเครื่องครับผม เพื่อดูว่าลมในตัวคอยล์เย็นของเราเนี้ยมีการทำงานที่ปกติหรือเปล่า นำตัววัดอุณหภูมิมาทำการวัดเทียบนะครับ ว่าลมที่ออกมาจากคอยล์เย็นเนี่ยเย็นไหม จากการตรวจสอบล่าสุดก็ยังเย็นอยู่นะครับ เรามาเริ่มถอดกันเลยดีกว่านะครับ แรกก็ทำการเปิดเคสด้านหน้านะครับ เปิดออกมาใช้ไขควงขันตัวหน้าจอ LCD นะครับออกมา ตอนแกะก็ค่อยๆงัดแงะออกมานะครับ อย่าใช้ความรุนแรง จากนั้นก็ค่อยๆดึงตัวหน้ากากลงมานะครับ มาไว้ด้านล่างก่อน หลังจากนั้นก็ทำการถอดตัวฟิลเตอร์ทั้ง2ตัวนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นกรองอากาศที่เข้าในคอยล์เย็นนะครับ ดึงออกมาเลย ทำการถอดตัวสายเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่กับหน้ากากด้านหน้านะครับ ค่อยๆดึงออกนะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มทำการถอดบานสวิงนะครับ บานสวิงตรงนี้จะมี point ด้วยกัน3ตัวนะครับ เริ่มจากถอดที่ตรงกลางก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทางซ้ายครับ แล้วก็ทางขวาต่อมาครับ หลังจากนั้นทำการดึงสลักที่ปิดตัวสกรูของหน้ากากด้านล่างนะครับ ทั้ง2ตัวออก แล้วทำการถอดสกรูนะครับ ตัวที่2จะอยู่ทางซ้ายนะครับ ด้านบนก็ทำการแกะมาได้เลย 2ตัวสุดท้ายก็จะอยู่ในสลักที่เราดึงออกนะครับ เป็นด้านซ้ายกับด้านขวา ต่อจากนั้นก็ทำการเปิดตัวบล็อกกล่องไฟนะครับ ตัวเซ็นเซอร์รับสัญญาณรีโมท ตรงนี้ก็ค่อยๆดึงตัวสายเซ็นเซอร์นะครับ ที่ติดอยู่กับหน้ากาก ใช้คำว่าค่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้หัวแม่มือทั้งสองข้างนะครับ ประคองด้านล่างนะครับลงมา แล้วทำการดึงสลักด้านบนนะครับ ตัวหน้ากากก็จะหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆทำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหนักมือไปมันอาจจะแตกเสียหายได้นะครับผม จากนั้นเราก็มาถอดกันต่อนะครับ พวกเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่ที่ตรงบริเวณคอยล์เย็นตัวสกรูนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิของคอยล์เย็นนะครับทำการวัดไฟเพื่อ confirm อีกครั้งนึงครับว่า line และ neutral ไม่มีไฟเดินมาจริงๆนะครับ ตัว Haier รุ่นนี้ก็สายสัญญาณที่ทำการติดต่อสื่อสารกับคอมด้านนอกนะครับ หรือคอนเดนเซอร์ด้านนอก หรือคอยล์ร้อนด้านนอกนะครับ จะเป็นสายสีเหลือง ตรงนี้เราก็ถอดออกมาด้วยเลยครับ ตอนนี้ตรวจสอบสายให้ดีๆนะครับ ค่อยๆดึงสาย AC ออกมานะครับ หลังจากนั้นก็มาลื้อกันต่อนะครับ ถ้าเกิดว่ามีสกรูตัวไหนที่ทำการยึดกับคอยล์เย็นไว้เราก็ทำการรีมูฟออกมาทั้งหมดเลยครับ หลังจากนั้นก็ทำการถอดบล็อกไฟออกนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ถอดสาย AC ออกก็คำแนะนำก็ให้หาจุดยึดไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ายึดไม่แข็งแรงก็อาจจะหล่นออกมาแล้วทำให้เกิดความเสียหายกับแอร์ของลูกค้าได้ครับตรงนี้ ก็ทำการถอดแจ็คนะครับ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแจ็คของเซ็นเซอร์ แจ็คมอเตอร์ ต่อไปก็ทำการถอดตัวบังคับทิศทางลมทางแนวนอนนะครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆถอดจากด้านหน้าแล้วก็ใช้ไขควงแงะตัวสลักนะครับ ด้านในจะเหมือนกันทั้ง2ตัวเลยครับจากนั้นก็ค่อยๆคลายตัวถาดล็อกมอเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีน็อตอยู่2ตัวก็ค่อยๆคลายนะครับ ขั้นตอนนี้ค่อยๆทำนะครับ ถ้าเกิดว่าพลาดมือไปมอเตอร์ที่เป็นของคอยล์เย็นเนี่ยอาจจะร่วงตกลงมา จากนั้นก็คลายสกรูตัวคอยล์เย็นทางด้านซ้ายนะครับ จะมีน็อตอยู่2ตัว ตอนนี้เราก็จะค่อยๆแง้มตัวคอยล์เย็นได้นะครับ แต่ยังไม่ได้ทั้งหมด การถอดตัวสกรูเพิ่มนะครับ <coughs> ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับหลังจากนั้นให้มาคลายน็อตตรงโพรงกระรอกนะครับ คลายเสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงตัวฟินนะครับออก เพื่อทำการดึงตัว bushing นะครับที่รองโพรงกระรอกนะครับ หลังจากนั้นค่อยๆสไลด์ตัวโพรงกระรอกนะครับ พัดลมโพรงกระรอกออกมานะครับ ค่อยๆนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นก็ให้ทำการถอดตัวแผงรองท่อนะครับ ทางด้านหลังออกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการยกตัวมอเตอร์นะครับออก ตรงนี้ระวังนะครับถ้าเกิดหลุดมือแล้วหล่นลงมาก็เสียหายนะครับ ชิ้นนะครับที่ถอดยากตัวนี้ก็เป็นกาดรองมอเตอร์ทางด้านในนะครับ แล้วก็เราทำการคลายตัวท่อน้ำทิ้งนะครับ ตรงนี้จะมีสกรูขันอยู่ หมดแล้วก็ให้ทำการถอดถาดน้ำทิ้งออกนะครับ หลังจากการถอดถาดน้ำทิ้งออกตรงนี้เป็นข้อพึงระวังไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราถอดถาดน้ำทิ้งออกแล้วเนี่ยเราควรจะต้องมีสายไฟหรือเชือกนะครับ แขวนตัวคอยล์เย็นไว้เพื่อป้องกันคอยล์เย็นหักเสียหายนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดอ่อนของรุ่นนี้เลยนะครับ เมื่อเราถอดท่อน้ำทิ้งเนี่ยไอตัวคอยล์เย็นเนี่ยก็จะไม่มีตัวแขวนหรือรับน้ำหนักนะครับ มันจะทำการหักได้ถ้าเกิดเราไม่มีการแขวนหรือยึดเกี่ยว ที่บ้านลูกค้าทำการถอดสาย AC ออกด้วยนะครับ เพื่อป้องกันน้ำนะครับ เวลาผมฉีดเข้าที่คอยล์เย็นนะครับใบนี้ก็คือเป็น double safe เลย ก็ทำการยกบล็อกไฟออกนะครับ ตรงนี้ยกออกไปเลย หลังจากนั้นก็สไตล์ใครสไตล์มันเลยนะครับทำการคลุมผ้านะครับ เพื่อทำการฉีดคอยล์เย็น ตรงนี้เป็นเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับที่จะอวดปั๊มนิดนึง ตรงนี้ของผมใช้เป็นปั๊มตัว Tasco นะครับ เป็น low pressure ปั๊มนะครับ สามารถเอาไว้ฉีดตัวคอยล์เย็นได้นะครับ ความพิเศษก็คือจะมีหัวเอาไว้ปรับทิศทางได้นะครับ ฉีดเสร็จก็เป่าครับผม โอเคครับ ขั้นตอนการถอดก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับผม